อันนี้พี่เขา เอาอะไรมาดูอ่ะโหนี่ทีเด็ดนะพี่เอาทองคำรุ่นแรกมาเลยเหรอ โห น้อยมากนะที่คนจะมีเนื้อทองคำอ่ะหลวงปู่โต๊ะอ่ะพระมีแค่17องค์ หายากนะครับแล้วก็ไม่มีหมุนเวียนในตลาดเลยหาไม่ได้โหแล้วพี่เอามาไหนเนี่ย เหรียญที่ผมมีนะประมาณ12กรัม13กรัมได้อยู่ โหน้ำหนักนี่ใกล้เคียงเลยอะ เหรียญด้านข้างเนี่ยเขาขัดด้วยนะ ขอบข้างเนี่ย พระนะข้างได้ พี่ดูจุดพวกนี้นะ พื้นองค์พระตรงเนี้ยมันจะคมชัดมีเส้นคมๆวิ่งนะจุดต่อไปนะพี่ดูร่องรอยกระหนกพวกเนี้ยมันจะคมมากเลยพี่สุดท้ายนะพี่ตรงเนี้ยมันเป็นโค้ดนะพี่ดูโค้ดเลยโค้ดมันจะคมและลึกมากเอางี้พี่ตีกล้องดูพระเลย เอา10 ล้านพี่ขายไหมอะ
เอาขาย
สวัสดีครับผมเอ็มหัตถ์เทพนะฮะวันนี้เราจะมาดูว่าจะมีใครเอาพระมาปล่อยบ้างนะฮะที่ถืออยู่เป็นหนังสือคัมภีร์ร้อยล้านเล่ม2นะครับแล้วก็เล่ม3อยู่ข้างหลังผมนะฮะซึ่ง2เล่มนี้เนี่ยเป็นหนังสือที่ชี้ตำหนิจุดจ่ายตังค์นะฮะในพระ เหรียญเนื้อโลหะทั้งหมดเลยนะที่เล่ม1ไม่มีใครไม่มีก็สามารถสั่งได้นะที่ LINE @ คัมภีร์2นะครับสนับสนุนน้องเอ็มก็ต้องซื้อหนังสือของน้องเอ็มนะครับฝากด้วยนะฮะก็เป็นข้อมูลดีๆนะครับความรู้ที่เราจะมาแบ่งปันกันนะก็ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยววันนี้จะไปดูว่ามีใครเอาพระมาดูแล้วจะได้เช่าอะไรบ้างเดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับแล้วนี่อะไรเอาอะไรมาดูฮะ
เนี่ยเอามาให้ดู
ดูให้พี่หน่อย นะนี่ยาลดความดันโลหิตเนาะ จริงๆมีอาการเยอะมากกว่านี้ด้วยนะปกติเป็นเท้าบวมด้วยไหมฮะ แขนขาบวมไหมฮะ
ก็นิดหน่อยก็ต้องกินยามาทุกวัน
จริงๆผมแนะนำพี่ว่า ลดพวกของมันนิดนึงของทอดของมันอย่ากินเยอะนะ แล้วก็หัดพี่ต้องออกกำลังกายเยอะนิดนึง
ใช่
มีที่บ้านมีที่ขยับมือไหม
ไม่มีเลย
ที่บ้านมีที่นวดเท้าไหม
ขับมอเตอร์ไซค์จ้างเดียว
คือตอนนี้พี่ต้องดูแลตัวเองหน่อยเพราะว่าความดันพี่ขึ้นเยอะแล้วพออายุมันเยอะเนี่ยมันจะตามมาด้วยหลายๆโรคเนาะก็แนะนำให้ออกกำลังกายเยอะนิดนึงอยู่ที่บ้านเวลาเดินเดินเดินไปเดินมาแกว่งไม้แกว่งมือด้วยได้ไหม
ใช่ ใช่ ต้องออกเยอะ ได้เลย
คือให้มันมีร่างกายเคลื่อนไหวให้เลือดลมมันเดินดี
ครับผม
แล้วก็ที่สำคัญอย่าออกกำลังกายเนี่ยหักโหมมากเพราะความดันมันขึ้น นะแต่นี้บอกว่าห้ามทานของทอด
ใช่ ของชอบ
ของมัน
ของมาอืม
ห้ามเลย ครั้งหน้าเดี๋ยว follow up อีกทีนึง
อืม
ดูว่าการดีขึ้นไหมโอเคนะโอเคครับ แต่รับยาช่อง2ครับเชิญนะ
ถ่ายไม่ได้ฮะ
ฮะ
ถ่ายได้
อันนี้มาทำไหนฮะ
ไม่ให้ดูพระหน่อย
เอาเหรอฮะตายแล้วเอาสวัสดีครับ เอาพระให้ดูนะฮะผมว่านึกว่าไม้มาดูอาการมีเห็นเมียอาการไม่ค่อยดีเท่าไหร่อันนี้คือไม่ได้มาตรวจอะไรใช่ไหม
ไม่ได้ตรวจ
นึกว่าเป็นหมอโทษที อยู่ตั้งนานโอ้ตอนนั้นคือดูคลิปคุณเม้งนี่คือดูผู้ชายดูผู้หญิง
ดูคุณเม้ง
ผู้หญิงไม่ดูเหรอฮะจริงป่ะ
เขามากับแฟนเขามั้ง
เฮ้ยใช่เหรอ
ไม่รู้น่าจะมี
แล้วเห็นอะไรมากกว่านี้
ข้างหลังว้าวๆอะไรเงี้ย
เอาจริงพระที่มาดูวันนั้นเนี่ยขาวไหม
ขาว
พระ
โคนนี่ครับโอ้เธอหวานเจี๊ยบ
ว่าดูผู้หญิงแหละเพราะเผลอๆก็บ้ากามเหมือนคุณเม้งแหละ อันนี้หลวงปู่ทวดนะครับอันนี้น่าจะเป็น พระชัยวัฒน์น่าจะเป็นพวกไพรีพินาศเนาะอันนี้จะเป็นพระเนื้อดินอะไรพิมพ์พระรอดเหรอพระคงวะเนี่ยส่วนอันนี้จะเป็นพระหล่อไม่รู้อะไรนะอันนี้อะไรฮะหลวงพ่อลาง
ไม่รู้หลวง
ลางเชียร์มองไม่เห็นเลย
หลวงปู่เอี่ยมอ่ะ
ฮะหลวงปู่เอี่ยมนะโอ้โหนี่สายเหนียวเนี่ยเหรียญเนี้ยเป็นเหรียญปู่เอี่ยมนะครับซึ่งผมบอกเลยว่าถ้าเหรียญสภาพเนี้ยเก๊แท้ยังดูได้ไหมผมบอกพี่ตรงๆเลยว่าโอ้โหดูยากมาก เพราะว่าพระเนี่ยไม่เห็นอะไรเลยมีแค่เป็นแผ่นทองแดงบางๆแค่แผ่นเดียวหน้าองค์พระก็ไม่มีด้านหลังยันก็ไม่เห็น สิ่งที่เห็นคือแผ่นทองแดงบางๆกับร่องรอยสนิมเขียว
แต่สมัยรุ่นปู่ย่าอย่างเงี้ยคุณพ่อ ก็เลยมาให้ดู
แต่มันมีวิธีที่ลองได้หลวงปู่เอี่ยมเนี่ยเด่นทางด้านไหนฮะ
เป็นวิชาคม
เหนียว อยู่ยงคงกระพัน ฟันแทงไม่เข้า
ไม่เชื่อ
ลองเลยฮะ
ไม่เอา
ทำไมใส่หน้าไม่ตอนนี้มันเช็คไม่ได้แล้วไม่เห็นเลย
เพิ่งแกะออกมาเมื่อกี้มัน
อย่างนี้ถ้าเหนียวจริงผมซื้อ
ไม่เอา
ลองดูไม่เป็นไรกำเลยอย่ามือทำไมมือสั่นเนี่ย
กลัว
เอางี้คืออันเนี้ยดูยากเลยพี่
ใช่
ผมดูโลหะแล้วผมไม่อาจจะบอกได้ว่าคือแผ่นอะไรคือรู้ว่าเป็นปู่เอี่ยมเพราะด้านหน้าเห็นลางๆแต่ว่าเก๊แท้มันดูไม่ได้เพราะด้านข้างเนี่ยพระเนี่ยเขาขอบคมไปหมดเลยมันเหมือนใช้มาเยอะมาก
ใช่
แถมรู้สึกมากผมแนะนำอันเนี้ยติดตัวไว้ใช้ดีกว่า
โอเค
อันนี้คือมาให้ดูเฉยเนี่ยไม่ได้ปล่อยใช่ไหมฮะ
ไม่ดู
ผมวางนี่นะต่อไปเนี่ยไอ้องค์เนี่ยที่ผมเมื่อกี้บอกหลวงปู่ทวดเนี่ยจริงๆพระหล่อพวกเนี่ยมีเยอะมากหลวงปู่ทวดมีหลายวัดเลยแต่ถามว่านิยมไหมอันนี้ยังไม่นิยมอันนี้เป็นชัยวัฒน์ไพรีพินาศแหละแต่ว่ายังไม่ได้เป็นปีที่เขาเล่นกันนิยม
ครับผม
24 กว่ายังไม่ใช่ นะครับส่วนนี้เนื้อดินพระพิมพ์ พระรอดอะไรพวกนี้อันนี้ยังพิมพ์ยังไม่ได้เพราะเขาไม่มีความคมเลยสุดท้ายองค์เนี่ยมันอยู่ในกรอบเนื้อะน่าจะเป็นหลวงพ่อโสธรแหละ แต่พระแบบเนี้ยผมบอกเลยว่าร้านทองเนี่ยเขาชอบเอามาวางปล่อยกันไปเลี่ยมทองอย่างเงี้ยก็จะไม่ได้นิยมไม่ได้แพงนะครับก็อาจจะเป็นพระแท้แต่อาจจะไปออกวัดนู้นวัดนี้นะฮะภาพรวมวันนี้อาจจะ
ไม่เช่า
ไม่ได้เช่ากัน
ครับผม
วันนี้ถึงจะไม่ได้เช่าพระ
ครับผม
แต่ก็ได้ความห่วงใยจากผม
ไม่ได้
อย่าลืมกลับไปสิ่งที่ห้ามทำคืออะไร
ของมัน
ของมันทำไม
ห้ามกิน
ของทอด
ห้ามกิน
แล้วก็ต้องออกอะไร
ออกกำลังกาย
ดีมากจับมือสัญญาว่าต้องทำนะ
ครับผม
ครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับพี่ไม่มีผลกับราคานะ
ครับผม
นี่นะฮะวันนี้พี่เขาเอาพระมาปล่อยนะครับก็จะเป็นเหรียญพ่อคูณกับเต่าหลวงปู่หลิวนะฮะอย่างนี้พี่หลวงพ่อคูณเนี่ยรุ่นเนี้ยที่มีประวัตินะ
ครับผม
เหรียญ โดดตึกป่ะ
ไม่ผมไม่แน่ใจผมไม่ค่อยมีความรู้เรื่องนี้อะไร
ไอพี่จริงๆรุ่นเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นเหรียญโดดตึกนะเคยมีประสบการณ์นะครับเขาบอกโดดตึกมาแล้วตก
ผมตกมาสามชั้นไม่เป็นไร
เอ้าก็รู้นี่เนี่ยรุ่นนี้แหละรุ่นโดดตึกมันเคยได้ยินประสบการณ์แต่ว่าพระเขาเนี่ยเล่นกันไม่แพงหรอกเนาะจริงๆที่สนใจมันจะมีองค์นี้เป็นเต่าหลวงปู่หลิวนะครับ
ครับผม ครับผมตอนนี้แรงอยู่ไหมครับ
องค์นี้ แรงหรือเปล่า
อืม
พระหรือรถนะ
ไม่ใช่รถกับพระ
เอาพระนะถามแรงหรือเปล่าผมงงนี่ไปแข่งกับใครอะราคาเท่าไหร่ใช่ไหม
<laughs> ครับผม
คือเต่าหลวงปู่หลิวช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่มีคนเขาเก็บกันเยอะฮะ
ครับผม
เป็นจังหวะของเขาครับ
ถ้ายังไม่นั่นก็เก็บไว้ก่อนไงเอามาดูเฉยๆว่ามันยังสูงอยู่เปล่าถ้ายังต่ำอยู่ก็จะเก็บไว้ก่อนอะไรประมาณนี้
อะไรนะฮะ โอเคอันนั้นพี่เก็บก่อนแล้วนะ
<laughs>
เช็คพระเหรอ
เปล่าครับมาดูแล้วก็อยากปล่อยแหละ
มาดูเท่าไหร่อ่ะ
ราคาในใจไม่มี
มาเช็คไม่ได้ซื้ออีกที่นี่ซื้อพระไม่เช็คพระ
ก็ลองดูแล้วกันว่า
เอาพี่ปล่อยอะไรอ่ะ
เพราะเขาบอกมาหลายหลายคนไงว่าเออตอนนี้เขาเล่นกันอยู่ประมาณ สองฝ่าอะไรประมาณนี้ผมก็ไม่รู้ว่าได้
2,000
20,000
20,000เดี๋ยวพี่เก็บก่อนนะ
ราคาไม่ได้ครับตอนนี้
โอ้ไม่ได้พี่น่าจะเข้าใจผิดเรื่องของรุ่นด้วยเรื่องของราคาด้วยเขาให้ราคา
อืม เออใช่ใช่
20,000 30,000 พี่ปล่อยเขาเลย
อืม
พี่ไม่ต้องปล่อยผมเพราะว่าคนที่บอกราคาจะเป็นคนที่สามารถจ่ายเงินได้
ใช่ใช่
แล้วคนนั้นเขาจ่ายเงินไหม
ก็เขาบอกเอาไว้ก่อนอะไรประมาณเนี้ยเขาดูทีนี้ผมก็ความรู้สึกเออทีนี้ผมผ่านอย่างนี้ทุกวันไง
อ้าว คุณเม้ง
แวะมาดูหน่อย
มาแป๊บนึงมาเมื่อกี้พี่เขาบอกว่ามีคนให้20,000
ครับ
เกือบ20,000
เกือบ20,000อ่ะเมื่อกี้ 20,000
อืมอืมประมาณเนี้ย
อ่ะ20,000
แต่ผมรู้ว่าในใจจริงๆอ่ะถ้าเคยให้กลุ่มในที่ว่าแถวๆบ้านอ่ะก็บอกพระเต็มที่ก็หลักพันตัวนี้ไม่ได้สูงอะไร
เปลี่ยนเร็วจังเลยอย่าเพิ่งสิ
ไม่ความรู้สึกไงความรู้สึก
อย่าเพิ่งเปลี่ยนสิอย่าเพิ่งตามผมสิอย่าเพิ่งคอยตามเรานี่อ่อนไหวง่ายมากๆเลยให้คุณมิ้ง 20,000
เวลาที่
ไม่ได้อย่างนี้เชื่อไหมสมมตินะสมมติวันนี้ผมซื้อพี่หลักพันนะตอนนี้ผมซื้อพี่หลักพันนะ
ครับผม อืม
พอพี่ไปหาคนนั้นอุ้ยขายไปได้ไงไม่ขายหลักหมื่นนะ
อ่าใช่จะกลัวไปตรงนั้นอืมเพราะ
มันก็เป็นอย่างนี้
เขาขายกันหลักหมื่นไม่ขาย
เราไม่รู้ว่าเขาปั่นหรือเปล่าพูดตรงๆนะภาษานะ
พี่ไปเชื่อเขาได้ไงอ่ะ
อืมเชื่อคนง่ายด้วยผม
จริงๆ พี่คนต้องเชื่อใครรู้ป่ะ
อืม
พี่ต้องเชื่อคนที่พร้อมที่จะจ่ายตังค์พี่เนี่ยอย่างคุณเม้งเนี่ยพร้อมแน่นอนแต่มี
อืม
ครับ
ข้อแม้นะพี่ต้องใส่วิกมา
อ๋อเหรอสวยๆนะใช่
เฮ้ย
นี่
เมื่อกี้คุณเม้งมาช่วยเพราะว่าเวลาเจอลูกค้า
ครับผม
แข็งๆเนี่ยต้องหาพวกเขาเรียกพวก
อ๋อนึกว่าจะให้ผมเขาสู้ผม
แหม คืออย่างนี้พี่ผมบอกพี่นี้แล้วกันว่าจริงๆเต่าหลวงปู่หลิวเนี่ยเขาจะมีรุ่นของเขาอยู่ถ้าบอกว่าเป็นรุ่นพิมพ์พวกปลดหนี้อันนี้แพงเล่นหลักหมื่นพี่อันนั้นผมไม่เถียงนะเต่าสุขใจ
อืม อืม
นิยมกว่ารุ่นนี้นะเพราะว่าไปออกที่วัดไร่แตงทองเนาะ
อืม อืม
รุ่นนั้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณพันปลายๆแต่รุ่นเนี้ยไม่ได้ออกวัดของท่าน
ก็เลย
ก็เลยราคา drop ลงมาพระเนี่ยผมปล่อยองค์หนึ่งเนี่ยอยู่ประมาณ
อืม
5,000 6,000 ถ้าผมซื้อพี่อ่ะผมช่วยได้อ่ะผมซื้อพี่ 4,500 ผมไปทำบัตรอีก700เท่ากับต้นทุนผม 5,000 กว่าบาทผมขายได้ผมได้กำไรนิดหน่อยพี่จะขายผมไหม เอางี้ดีกว่าชัดเจนจริงๆพระพี่มันแตกไม่โดนน้ำยาหรอกพี่อาจจะเอาไปบูชามั้งแล้วมันกรอบมันแตกผมไม่รู้ว่า
มาผมไปเรื่อย อืม
น้ำมันเข้าหรือเปล่าเนี่ยดูดิผมซื้อเนี่ยผมก็ปล่อยอยู่ประมาณเท่านี้ซึ่งมันจะไม่ได้มากกว่านี้เพราะราคาเขาเล่นกันเท่านี้
โอเคได้
คราวเนี้ยผมพูดแบบตรงไปตรงมาแล้วอยู่ที่พี่จะเชื่อผมหรือเปล่าหรือพี่จะเชื่อคนนู้นก็ได้ถ้าพี่เชื่อคนนู้นพี่ไปปล่อยเขา20,000ถ้าพี่เชื่อผมพี่ปล่อยผม 4,500 ผมซื้อพี่ วันนี้ผมจ่ายเงินพี่แน่นอนได้ไหมฮะ
โอเค
เป็น
5,000
อันนี้แล้วพี่เมื่อกี้พี่มา
โอเคตามนั้น
ทางไหนพี่
ตามนั้น เราเล่นเราเล่น
เล่นตลอดเลยดูดิจะจบอยู่แล้วอ่ะเท่าไหร่ฮะ
โอเค 4,500
4,500 นะโอเคครับขอบคุณมากครับ โอเคฮะ 4,500
สององค์เลยครับไม่ใช่องค์เดียวอ่ะ
ฮะ องค์เดียว
องค์นี้ขอแล้วกัน
เกือบแล้วทำไมทักเสร็จ
โอเค
อุ้ยโทษโทษโทษ หักโดนเหรียญ หักโดนเหรียญพระ เรียบร้อยเลยนี่เหรียญหักเล็บเต่าหายเลย เห็นไหม เอามาไหนอะ
พ่อให้มากับพ่อตา
หรอ ของฟรีไม่เป็นไรหรอกเนอะ
นานแล้วล่ะ
ไม่ของฟรีนะไม่เป็นไร
เสียไม่เสียความรู้สึก
พังหมดแล้วใช่ไหมรักที่เคยมีความหมาย
เล่นผมเลยนะพอเปิดช่องปุ๊บแทงผมยับเลยแล้วบอกว่าผมไม่มีอะไรผมดูประจำเลยดูช่องคุณเอ็ม
ดูครับแต่
ดูตอนคุณเอ็มชอบพาผู้หญิง
<laughs>
ธรรมะธรรมโมดูคุณเม้งประจำติดตามบ่อยมากเลยผมก็เลยถามว่าติดตามช่วงที่คุณเม้งต่อรองเหรอไม่ใช่ช่วงที่ผู้หญิงมาปล่อยพระใช่ไหม
ตลกเลยครับ ใช่ครับ
ชอบพระเหรอ
ไม่ครับน่าจะชอบผู้หญิง
เฮ้ยจริงๆว่ะเม้งเห็นไหม ขาเตาขาดนี่เห็นไหมฝั่งเนี้ยมีขาฝั่งนี้เนี่ยขาหายก็เรียบร้อยคือคุยจบไปแล้วล่ะก็คือพระแท้แล้วก็คุยจบไปแล้วก็ตามนั้นแต่จริงๆจะบอกก่อนนะถ้าแกะมาไม่แท้เนี่ยก็เดี๋ยวก็มาว่ากันแต่ที่บอกผม
ครับผม
ไปหักโดนเหรียญทั้งมันฮะเคสนี้ผมเป็นคนรับผิดเองพี่ไม่ผิดนะ
ขอบคุณครับ
ผมแมนพอพี่
ครับ
โอเคไหมฮะ
หล่อทั้งหน้าหล่อทั้งใจเลยครับ
ขอบคุณมากพี่ เดี๋ยวโอนให้พี่เขา 4,500 นะฮะได้ไหม
โอเคครับผมขอบคุณครับผม
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่นี่พี่ก็ห้อยหลวงพ่อกลวยด้วยนะฮะชอบหลวงพ่อกลวยอะพี่
พระบ้านเนี่ย
พาที่บ้านนะโหสุดยอดเลยนะสายเหนียวนะแคล้วคลาดปลอดภัย
ใช่ ครับ
และนี่แบบมีลงมีเรื่องไม่ต้องกลัวเลย
ไม่เข้า
ยิงไม่เข้าเหรอพี่
ไม่ผมไม่เข้าไป
อะไรอ่ะสายเหนียวก็ต้องบวกดิพี่
มันเจ็บก็เลยไม่เข้าใช่
มันเจ็บใช่ไหม ก็เลยไม่เข้าไปยุ่งดีกว่า
ใช่ครับ
ผมก็คิดว่าพี่แบบแทงไม่เข้าหรือเปล่าเพราะว่าพ่อกลวยคนห้อยเยอะเขาบอกว่ารูปท่านเนี่ย ไม่ทันท่านเนี่ยก็เหนียวเหมือนกันอันนี้เรื่องจริงไหมพี่ในฐานะที่เป็นคนบ้านเดียวกัน
มันอยู่ที่ศรัทธาดีกว่าพี่บางคนเขาอาจจะชอบหลวงพ่อบางคนอาจจะท่านสายอื่นอะไร
อ๋อแต่ถ้าเราศรัทธาแล้วมันก็จริงๆมันก็บารมีก็เกิดนะพี่เนาะ
ใช่ ใช่
เพราะว่าจริงๆพ่อกลวยมีคนโหลูกศิษย์ท่านเยอะมากนะคนที่กรุงเทพก็ชอบเยอะนะ
อืม
ของพี่ก็พ่อกลวยเหมือนกันนะ
ไม่ใช่ครับ
อ้าวมาด้วยกันไหมเนี่ย
ผมไม่มีครับ
ไม่มีสายไหนอะ
<laughs> หลวงพ่อโสธรครับ
อ๋อ ฉะเชิงเทรา
ใช่ครับ
อีกหนึ่งสายอันนี้สมพรทรขออะไรก็ได้ดีมากอันนี้พี่เขา เอาอะไรมาดูอ่ะโหนี่ทีเด็ดนะพี่เอาทองคำรุ่นแรกมาเลยเหรอ โหอันนี้พ่อกลวยนี่
หลวงพ่อกลวย
ใช่ครับ
ได้มาไงพี่เดี๋ยวถามของพี่เข้ามาใกล้
อ่ะ ของพ่อ
คือพาพ่อเหรอพี่
ใช่ครับ
เฮ้ย น้อยมากนะที่คนจะมีนะทองคำอ่ะหลวงปู่โต๊ะอ่ะผมบอกก่อนนะนี่เป็นเหรียญทองคำรุ่นแรกนะ ส่วนมากเนี่ยอยู่กับเจ้าสัวเกือบหมดเลยนะครับผมมีอยู่เหรียญหนึ่งเพราะว่าเป็นพระที่หายากมากพระมีแค่17องค์
อืม
หายากนะครับแล้วก็ไม่มีหมุนเวียนในตลาดเลยหาไม่ได้โอ้แล้วพี่เอามาไหนเนี่ย
อันนี้พ่อเขาเก็บเขาตั้งแต่สมัยหนุ่มๆอะครับ
อันนี้เหรียญจตุรพิธทองคำ โห พี่ไม่ธรรมดาเนี่ย
ไม่ใช่ผมพ่อผม
คุณพ่อใช่ไหม
ใช่
เป็นเหรียญจตุรพิธนะของหลวงพ่อกลวยนะครับนะฮะแต่เหรียญเนี้ยเมื่อกี้ผมดูอ่ะเป็นเหรียญย้อนยุคคือมันปี
ปี 59
59นะฮะ แล้วก็เป็นครบเหมือน100 ปีของท่านนะครับพระแท้นะพี่เพราะว่าดูจากตัวองค์พระเนี่ยพระคมเลยนะแล้วก็มีต่อโค้ดด้วยฮะองค์นี้เป็นเบอร์ number เลข2นะครับมันก็จะมีโค้ดตัวองค์พระด้วยนะฮะพระแท้พระแท้นะครับจับดูรู้เลยฮะอันนี้ดูง่ายเลยครับแต่เป็นพระใหม่แท้แต่ใหม่ถ้าเป็นพระทองคำเป็นพระใหม่เนี่ยบางทีผมอาจจะยังไม่ได้เช่าด้วยนะอันนี้ผมบอกพี่ก่อนเพราะว่า
อืม อ๋อ อ่าครับ
เหรียญทองคำเนี่ยถ้าเล่นนะผมว่าส่วนมากผมจะมีแบบกลุ่มลูกค้าแบบ ชอบพระเก่าอย่างเงี้ยนะฮะเอาอย่างนี้กันพี่เหรียญนี้ผมให้พี่เก็บก่อนแท้แท้อ่ะบอกพี่ก็เลยแท้แต่ว่าถ้าปล่อยเนี่ยมันก็ยังจะไม่ใช่ได้ราคาที่ดีมากเพราะว่ามันเป็นพระยังไม่เก่ามากปี59เอง
อ๋อ ได้
แล้วบอกราคาได้ไหมพี่
ผมบอกพี่อย่างนี้ว่าเหรียญพวกเนี้ยพี่ต้องดูตามกลุ่มเขาจะมีกลุ่มเล่นกันถูกไหมพี่
อืมครับ
อ่า
ตอนพี่เช่ามาเนี่ยเขาจะมีกลุ่มพระใหม่กลุ่มที่เขาซื้อขายกันอยู่ ถูกไหมฮะพี่ต้องลองเช็คในนั้นว่าปัจจุบันเนี่ยราคาที่มีการเล่นกันในกลุ่มเนี่ยมันอยู่ที่ราวๆประมาณเท่าไหร่เพราะถ้าถามผมเนี่ยผมไม่ได้ไปอยู่ในกลุ่มพระใหม่ผมจะไม่ทราบแต่ถ้าเป็นพระเก่าหน่อยพี่ถามผมเนี่ย
อืมใช่ อ๋อ
อ๋อ
ผมบอกได้เลยอย่างเงี้ยถ้าแท้10 ล้าน อ่ะพี่ถามผมอย่างอันเนี้ย รุ่นแรก
ยังครับ
ทองคำเนี่ยแท้10ล้านเลยเนี่ยผมรู้ดีเห็นไหมฮะแต่ถ้าเป็นพระใหม่เนี่ยผมตอบพี่ไม่ได้
อ๋อ
อันนี้พี่ต้องไปหาข้อมูลเองละ
หยุดตามกลุ่มเขาใช่ไหมพี่
นะครับ ใช่ฮะพี่ต้องไปเช็คตามกลุ่มละแต่ถ้าเนี่ยถ้าแท้มา10ล้านผมจ่ายพี่เลย
อืม
พี่จะปล่อยผมไหม
เดี๋ยวดูก่อนครับพี่
โอ้มาเช็คพระอีกแล้วคุย
ไม่เช็คพี่
ปล่อย อันนี้ปล่อย
ให้พี่ดูก่อนว่า
ไม่เอาดิพี่มีราคามาก่อนผมเจอเยอะเลยเจอแบบว่ามาดูก่อนว่าแท้ปุ๊บพี่ผมขอเพิ่มได้ไหมอะไรคุยกันนั่นจะมาขอเพิ่มเช็คเลย
ปล่อย ปล่อยพี่ปล่อย
พี่ปล่อยเท่าไหร่อ่ะ
เอาพี่บวก10 ล้าน
เอา10ล้านพี่ขายไหมอ่ะ
เอาขาย
ผมบอกก่อนนะถ้าใครมีเหรียญรุ่นแรกทองคำ10ล้านผมซื้อไม่ได้เฉพาะพี่นะ
โอเค
พระมี17องค์ อาจอย่างน้อยก็ยังบางคนยังอยู่กับ บ้านเก่าที่แบบเก็บมานานอย่างพี่เนี่ยคุณพ่อเก็บมาคุณพ่ออายุเท่าไหร่ฮะ
ตอนนี้60กว่าแล้ว
อาจจะเก็บมาตั้งแต่รุ่นนู้นนะฮะอย่างที่ผมบอกไปถ้าแท้ผมซื้อ
ใช่เก็บ
แกะได้ไหม
ได้พี่มาหาพี่นะต้องได้อยู่แล้ว
ปากหวาน ปากหวานนี่ทุกคนแหละ พอแกะมาปุ๊บจบเลย เอางี้เดี๋ยวผมจะแกะก่อนนะฮะแล้วผมจะชั่งน้ำหนักทองคำให้ ทางบ้านได้ดูด้วยเพราะว่าเหรียญรุ่นเนี้ยนะฮะเขามีน้ำหนักอยู่ถ้าเป็นพวกทองคำเนี่ยมันจะเป็นน้ำหนักตั้งแต่10กรัมขึ้นไปอาจจะเป็น12กรัมก็ดี13ก็ดี14ก็ดีแล้วแต่นะครับเดี๋ยวผมจะลองดูก่อนนะฮะเพราะว่าน้ำหนักทองเนี่ยมันต้องได้ผมยกตัวอย่างง่ายๆนะ
ครับ
อย่างเหรียญเนี่ยพ่อกวยนะทองคำนะพี่ลองดูนะผมชั่งปุ๊บนะ26กรัมพระหนักมากอันนี้ทองคำแท้แน่นอนจับมาหน่วงมือแต่องค์นี้เนี่ยน้ำหนักจะเบากว่านะครับอาจจะไม่ถึง26กรัมหรอกเพราะอันนี้เป็นพระใหม่เขาใช้ทองเยอะ
อ๋อ
แต่เนี่ยเป็นพระรุ่นเก่าเขาจะไม่ใช้ทองเยอะเหมือนยุคนี้นะครับเพราะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะดูแกะดู พี่รู้ไหม
ลุ้น
เมื่อก่อนจะมานี่ผมเช็คคลิปพี่นานมากเลยเนี่ยใช่
รอ รู้เลยนะพี่
ลุ้นเหมือนกัน
พาพี่ป่ะ
พระพ่อครับ
พ่อใครฮะ
พ่อน้อง
อ๋อที่เป็นพี่น้องกันเหรอ
เป็น
อ่าเป็น
ญาติกันเฉย
เป็นญาติกันอ๋อถามจริงอันนี้คือได้ไปก็แบ่งกันมา
ไม่
แบ่งพ่อเลยครับ
พ่อแต่อาจจะได้แบบนิดนึง
ผมชั่งน้ำหนักก่อนเลยฮะเพราะว่าหลายๆคลิปที่เห็นเนี่ยผมจะดูพระก่อนแต่วันนี้เนี่ยเราจะมาดูที่น้ำหนักเพื่อให้เห็นว่าจริงๆพระเนี่ยมันไม่ได้ดูแค่ร่องรอยความคมชัดรายละเอียดตัวตัดอย่างเดียวเรายังสามารถดูน้ำหนักได้ถ้าเป็นทองคำเนี่ยเหรียญที่ผมมีนะประมาณ12กรัม13กรัมได้อยู่ โหน้ำหนักนี่ใกล้เคียงเลยอะ
เตรียมรับเงินเลย
ฮะ ไม่ทองคำที่ผมมีเหรียญรุ่นแรกประมาณนี้เลย12 13กรัมประมาณนี้อันนี้เรื่องจริงอันนี้ไม่โกหกนะแต่ผมบอกพี่ก่อนนะคือของที่เขาลอกเลียนแบบเนี่ยเขาก็เอาทองคำมาหลอกเหมือนกันเราคุยกันก่อนนะ
ครับ
เหรียญด้านข้างเนี่ยเขาขัดด้วยนะ ขอบข้างเนี่ย คือเหรียญทองคำเนี่ยขอบเขาจะขัดมา คือเขาก็จะเก็บความเรียบร้อยด้วยความที่เป็นเนื้อทองคำเนี่ยขอบด้านข้างเนี่ยเขาจะเก็บดีเห็นไหมฮะ
อืม
รายละเอียดการเก็บขอบเนี่ยดีมากเลย เปิดตำราก่อนได้ไหม อย่าลืมนี่หนังสือคัมภีร์ร้อยล้านเล่ม2นะฮะ เป็นหนังสือที่รวบรวม เหรียญทั้งหมดทุกรุ่นทุกพิมพ์ของหลวงปู่โต๊ะนะบอกตัวตัดด้วยอย่างเนี้ยอย่างที่พี่เอาทองคำมาเนี่ยเหรียญหนึ่ง10 ล้านอย่างเงี้ยถ้าถามว่าถ้าผมแบบหลงลืมสักนิดนึงเนี่ยผมก็เกรงว่าเหมือนกันมันก็สุ่มเสี่ยงเนาะผมเลยต้องมีตำราติดตัวไว้นะฮะคือพระเนี่ยเขาเก็บขอบพวกเนี้ยดีมากเลย เห็นไหมครับ เนื้อทองคำเนี่ยเป็นเนื้อที่สูงสุดเขาจะเก็บรายละเอียดเก็บขอบแต่งขอบให้สวยงามอันนี้ถูกต้องเลยตามตำราเลยพี่ต่อไปนะพี่จุดที่ผมจะดูนะตรงพื้นองค์พระเนี่ยมันจะมีเส้นคมๆวิ่งเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะ เนี่ยกระหนกมันจะคมเห็นไหมฮะ ใต้ฐานท่านมันจะมีเส้นคมๆวิ่งอยู่เนี่ยต่อไปผมจะดูจุดพวกนี้พระเนี่ยพอดูข้างก็ดูร่องรอย รายละเอียดของตัวองค์พระเพิ่มเติมด้วยนะครับอ่ะเมื่อกี้ด้านข้างเนี่ยฝนขอบมาเรียบร้อยดีแล้วผมขอดูความคมชัดของเหรียญนิดนึง พี่
ลุ้นลุ้นเหนื่อย
ถึงนี้นะพระนะข้างได้ ข้างก็คือร่องรอยการฝนขอบแบบผมดูนะรายละเอียดเขาเก็บดีนะแต่จริงๆอย่างที่บอกไปว่าพระมันไม่ดูแค่จุดเดียวมันต้องดูจุดอื่นๆด้วยนะครับไอจุดพวกเนี้ยที่ผมบอกพี่อะนะเหรียญเนี้ยไม่มีเลย ไอจุดพวกเนี้ยที่ผมบอกพี่อะนะเหรียญเนี้ยไม่มีเลย คุยกันก่อนนะตรงไปตรงมาเพราะนั้นเนี่ยน้ำหนักได้ขอบข้างเนี่ยมีการฝนนะตรงตามเกณฑ์แต่ร่องรอยความคมชัดของตัวองค์พระเนี่ยไม่มี
อืม
นะครับนะเพราะนั้นเหรียญนี้เนี่ยยังไม่แท้นะพี่เราคุยก่อนนะ
ครับ
เราต้องอธิบายเยอะนิดนึงเพราะว่าเหรียญรุ่นนี้มีคำถามเยอะมากว่าของแท้ดูไงพี่ของเก๊ดูยังไงครับผมถึงต้องอธิบายก่อนเหรียญนี้เนี่ยพี่มีกล้องไหม พี่เล่นพระไหม
พอดูนิดนึงพี่
เอางี้พี่ตีกล้องดูพระเลยแล้วพี่จะเห็นรายละเอียดนะฮะวันนี้เนี่ยเราแชร์กันวันนี้เนี่ยถึงพระไม่แท้เนี่ยแต่พี่ได้ความรู้กลับบ้านด้วยดีไหมครับอ่ะพี่ดูจุดพวกนี้นะ พื้นองค์พระตรงเนี้ยมันจะคมชัดมีเส้นคมๆวิ่งนะพี่
มันไม่ค่อยชัดอะพี่
จริงๆพระเหรียญทองคำมันต้องคมชัดพี่นะจุดต่อไปนะพี่ดูร่องรอยกระหนกพวกเนี้ยมันจะคมมากเลยพี่ พี่ดูจุดนี้นะพี่ ติ่งตรงเนี้ยใต้ฐานเนี่ยมันจะคมสุดท้ายนะพี่ตรงเนี้ยมันเป็นโค้ดนะพี่ ตรงเนี้ยสำคัญมากครับโค้ดเนี่ยมันเป็นโค้ดดอกจันนะฮะพระต่อโค้ดพี่ดูโค้ดเลยโค้ดมันจะคมและลึกมากพี่ อ่ะ มีไหมคมไหม
ไม่
นี่เรานี่คุยกับตรงไปตรงมาเพราะว่าวันนี้เนี่ยพระเนี่ยหนึ่งองค์เนี่ยมันแพงมากพี่เพราะนั้นเนี่ยเราต้องให้ข้อมูลชัดเจนเพื่อให้พี่สบายใจไม่ใช่ว่ามาปุ๊บแล้วพระคุณแท้คนเดียวพระเราไม่แท้หรอกอะไรอย่างนี้เนี่ยมันก็จะดูไม่ดีสำหรับผมเลยพี่เนาะ
ครับผม
นั้นวันนี้เนี่ยเราจะให้พี่เขาดูว่าพระพี่เนี่ยไม่แท้ตรงไหนนะฮะและของแท้ควรเป็นยังไงซึ่งหนังสือเล่มนี้เขาบอกได้เลยนะฮะผมยังคงแนะนำนะฮะถ้าเราดูแล้วเรายังคลุมเครือเรายังรู้สึกว่ามันยากเกินไปมันมี QR code อยู่พี่ซึ่งจุดนี้เนี่ยมันสามารถสแกนแล้วก็ดูวิดีโอได้ด้วยนะครับมันก็จะดูร่องรอยตัวตัดนะฮะจากวิดีโอได้อีกความคมชัดของเหรียญได้อีกนะฮะก็แนะนำหนังสือเล่ม2ดีมากบอกทุกจุดวงทุกตำหนิที่สำคัญนะฮะเล่มนี้นะครับนี่เห็นไหมฮะเขาจะบอกร่องรอยตัวตัดนะครับของพระทุกรุ่นทุกพิมพ์เนี่ยที่เป็นเหรียญนะครับเนื้อทองคำก็มีเห็นไหมครับทองคำดูยังไงนะฮะทองแดงดูยังไงนวะดูยังไงเนี่ยเขามีบอกหมดเลยก็อย่างที่บอกไปแล้วว่าหนังสือเนี่ยจะช่วยในเรื่องของความรู้ได้เพิ่มเติมนะอย่างที่บอกว่าบางทีนะถ้าพี่มีพระอยู่บ้านนะแต่เผื่อพี่ไม่ต้องเดินทางมาผมเลยพี่มีหนังสือผมเนี่ยพี่ก็สามารถ ได้ความรู้เพิ่มเติมได้สามารถเช็คเองได้ผมฝากหนังสือกับทั้งบ้านแล้วกันนะฮะหนังสือผมมีออกมาใหม่เล่ม2กับเล่ม3นะครับคู่หนึ่งมันเป็นกล่องนะเป็น box set นะครับก็กล่องหนึ่งก็ 7,999 บาทนะเราสามารถส่งให้ฟรีได้เลยสนใจทัก LINE @คัมภีร์2นะครับก็เป็นหนังสือที่ให้ความรู้กันนะฮะก็ประมาณนี้วันนี้พระ
ยัง
ยังไม่แท้แต่เราแชร์กันนะพี่
ครับครับครับ
พี่ happy นะ
happy happy
แล้วผมให้ข้อมูลชัดเจนไหมพี่
ครับ
พี่คอมเมนต์ผมหน่อย
ไม่มีอะไรคอมเมนต์
โอ้ยพี่พูดนี้เลยเหรอจับมือหน่อยพี่
ไม่มีไม่มี
ทำไมมือพี่เย็นจังเลย
ตื่นเต้นพี่
เฮ้ยจับมือพี่
ครับ
โอ้ยมือพี่เย็นเฉียบเลยอะ
ตื่นเต้น
จริงเหรอ
ตื่นเต้น ตื่นเต้นตอนลุ้นอ่ะ
คือผมก็ตื่นเต้นนะเพราะเวลาผมเจอพระ ที่ผมอยากได้อะผมก็มีอาการอยากจะได้แล้วก็ตื่นเต้นลุ้นให้มันเป็นพระแท้เสียดายไม่ได้พี่แค่เสียดายผมก็เสียดายเหมือนกันนะครับเอาเป็นว่าครั้งหน้าถ้ามีพระพี่เอาไหมผมดูใหม่แล้วกัน
ได้
ได้นะพี่นะ
ครับครับ
โอเคครับวันนี้ไม่เช่ากันนะไม่กดนะพี่เนาะ
ครับ
ไม่กลัวพี่ไม่กลัว
โอเคพี่ขอบคุณพี่ทั้งสองท่านมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับโอเคครับก็จบไปอีกหนึ่งวันนะในการเช่าพระของผมนะก็จะมีได้เช่าไม่ได้เช่าเป็นเรื่องปกตินะแต่วันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าหนังสือ2เล่มนี้ดีมากนะครับชี้ตำหนิจุดต่างๆของวัตถุมงคลหลวงปู่โต๊ะแบบละเอียดอย่างที่ไม่มีหนังสือเล่มไหนเคยทำมาก่อนฝากด้วยสนใจทักมาที่
ขอบคุณครับ
LINE @คัมภีร์2นะครับหนังสือเนี่ยมีจำนวนจำกัดนะครับก็ใครยังไม่มีฝากนะรีบนะสั่งจองกันไปเลยตอนนี้สามารถส่งได้เลยนะครับฝากด้วยนะครับก็ประมาณนี้ชื่นชอบคอนเทนต์แนวนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับวันนี้ผมเอ็มหัตถ์เทพลาไปก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ